ก่อนสักยันต์ต้องรู้เรื่องนี้ การสักยันต์เป็นการสักที่ต่างจากการสักทั่วไป มุ่งเน้นเรื่องความสวยงามหรือเพื่องานศิลปะ แต่การสักยันต์มีจุดประสงค์หลักในเรื่องของความเชื่อทางไสยศาสตร์ เช่น จะทำให้มีโชคลาภ แคล้วคลาด ปลอดภัย อยู่ยงคงกระพัน และพ้นจากอันตรายต่างๆ โดยมีความเชื่อว่ารูปแบบของลายสักหรือว่ายันต์แต่ละชนิดจะให้คุณที่แตกต่างกัน และผู้ที่ได้รับการสักยันต์จะต้องปฏิบัติตามข้อบังคับของแต่ละสำนักกำหนดเอาไว้ การสักคืออะไร สักตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเขียนว่า สักคือการเอาเหล็กแหลมแทงลงด้วยวิธีการหรือเพื่อประโยชน์ต่างกัน ใช้เหล็กแหลมจุ่มหมึกหรือว่าน้ำมันแทงที่ผิวหนังให้เป็นอักขระ เครื่องหมายหรือว่าลวดลาย ถ้าใช้หมึกเรียกสักหมึก ถ้าใช้น้ำมันเรียกว่าสักน้ำมัน ทำเครื่องหมายสักเพื่อเป็นแสดงหลักฐานเช่น สักข้อมือ แสดงว่าได้ขึ้นทะเบียนเป็นชายฉกรรจ์หรือมีสังกัดกรมกลองแล้ว สักหน้าแสดงว่าเป็นผู้ต้องโทษปาราชิก สำหรับการสักนั้นมีรูปแบบที่แตกต่างกันอยู่สองรูปแบบ นั่นก็คือลายสักที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ และลายสักที่เกี่ยวเนื่องกับความเชื่อ แต่ละรูปแบบมีวิวัฒนาการตามแบบฉบับของมัน และแสดงให้เห็นรูปแบบของธรรมเนียมในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยในแต่ละแง่แต่ละมุมของลายสักที่สืบทอดกันมาในสังคมตั้งแต่สมัยอดีต สำหรับการสักที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ นักประวัติศาสตร์ซึ่งคุ้นเคยกับชีวิตแบบไทยๆ คงจะพอทราบความจริงกันว่าข้าราชการของไทยจะทำตำหนิที่ข้อมือของคนในบังคับบัญชา ซึ่งเป็นหน้าที่ของแผนกทะเบียน เป็นผู้บันทึกและรวบรวมสถิติของชาย และอาจเดาได้ว่าการสักเป็นจุดเริ่มต้นของการแบ่งส่วนราชการของไทย หรือการสักเป็นไปตามการแบ่งส่วนราชการ การทำเครื่องหมายลงบนร่างกายนี้อาจมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น ในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ หรือว่าพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสามสิบเอ็ด การสักที่เกี่ยวเนื่องกับความเชื่อ วัตถุประสงค์ของการสัก ผู้ชายบางคนอาจจะอยากสักยันต์ด้วยเหตุผลทางเวทมนต์คาถาเพื่อความแข็งแรงและแข็งแกร่งของจิตใจ ต้องการอยู่ยงคงกระพัน ซึ่งเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเพณีนิยมของชนบางกลุ่ม การสักในลักษณะนี้จะให้เฉพาะชายฉกรรจ์เท่านั้น การสักมีลักษณะที่สอดแทรกไว้ด้วยความเชื่อและพิธีกรรมหลายอย่าง เช่น ก่อนทำการสักนั้นจะต้องมีการไหว้ครูซะก่อน และในการสักนั้นก็จะประกอบด้วยการร่ายเวทมนต์ โดยอาจารย์ผู้สักจะถูผิวหนังของผู้มาสักทั้งก่อน ขณะสักหรือสักยันต์ และหลังจากสักเสร็จแล้ว อาจารย์สักแต่ละคนจะมีรูปแบบลวดลายของตน และผู้ที่สักจะต้องสามารถเลือกลายที่อาจารย์มีอยู่แล้วได้ตามต้องการ ส่วนมากจะเป็นสักในเทพนิยาย และเป็นอักขระขอมและเลขยันต์ อาจจะสักทั้งสามประเภทผสมกันก็ได้ ดังนั้นลายสักของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ การสักในประเทศไทยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่จะมีมาตั้งแต่สมัยใดนั้นไม่มีหลักฐานแน่ชัด การสักยันต์เพื่อให้อยู่ยงคงกระพันนั้น เชื่อว่ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ดังปรากฏในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน และวรรณกรรมอื่นๆ แต่การสักมักมองว่าเป็นเรื่องของนักเลง จึงถูกมองไปในทางลบ ทำให้ศิลปะบนผิวหนังประเภทนี้เกือบจะสูญหายไปจากสังคมไทย สำหรับเหตุผลที่การสักนั้นยังคงมีอยู่ หลายๆคนเชื่อว่าการสักจะทำให้มีโชค แคล้วคลาด ปลอดภัย และอยู่ยงคงกระพัน พ้นจากอันตรายต่างๆ รูปแบบของการสักแต่ละชนิดจะมีความขลังที่แตกต่างกัน ลายสักยันต์บางชนิดสามารถช่วยให้ผู้ที่สักรอดพ้นจากสถานการณ์ที่ยุ่งยากได้ สัญลักษณ์บางอย่างของลายสักสามารถทำให้ผิวหนังเหนียวได้ ฟันไม่เข้า ศัตรูยิงไม่ออก เชื่อว่าการสักจะช่วยให้รอดพ้นจากสถานการณ์อันเลวร้ายได้ด้วย การสักที่มีลวดลายเป็นที่นิยมกันแพร่หลายในบรรดาผู้ที่นิยมการสัก นั่นก็คือลวดลายสักที่ให้ผลทางไสยศาสตร์ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองชนิด นั่นก็คือผลทางเมตตามหานิยม และเพื่อทางคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยมเป็นการสักเพื่อผลทางเมตตามหานิยม มักจะสักเป็นรูปจิ้งจก หรือว่านกสาริกา เพื่อเป็นตัวแทนของความมีเสน่ห์ เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป โดยเฉพาะให้ผลดีในทางการเจรจา ค้าขาย ทำให้เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น หรือเป็นลักษณะตัวอักขระเช่น ยันดอกบัว ยันก้นถุง ยันโภคทรัพย์ ซึ่งมีผลทางด้านการเงิน และอีกอย่างก็คือคงกระพันชาตรี เป็นการสักเพื่อให้แคล้วคลาดจากของมีคม อุบัติเหตุหรือว่าอันตรายทั้งปวง ลักษณะของลายสักเพื่อผลทางอยู่ยงคงกระพันชาตรี จะนิยมสักลวดลายซึ่งเป็นตัวแทนความดุร้าย ความปราดเปรียว ความสง่างาม ความกล้าหาญ ได้แก่ ลายเสือเพ่น หนุมานคลุกฝุ่น หงส์ หรือว่าลายสิงห์ ซึ่งเป็นลายที่เปรียบเสมือนเกราะป้องกันภยันตราย เช่น ยันเก้ายอด ยันเกราะเพชร หรือว่าลายยันต่างๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นแก่นแท้ของการสักเพื่อผลทางไสยศาสตร์ และถือกันว่าเป็นหัวใจของการสัก นั่นก็คือหัวใจคาถาที่กำกับลวดลายของการสักในแต่ละลาย เพราะสิ่งนี้คือเคล็ดลับวิชาคาถาอาคม ที่เป็นผู้กำหนดวิชาขั้นสูงของแต่ละอาจารย์ จะไม่เปิดเผยให้แก่ผู้ใดเด็ดขาด นอกจากลูกศิษย์ที่ได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้ที่รับการถ่ายทอดวิชาการสักยันต์ของอาจารย์สืบต่อไป ลายสักดังกล่าวจะต้องถูกสักอยู่ในตำแหน่งที่ถูกที่ควร ไม่เช่นนั้นความขลังก็จะไม่เกิด โดยมากผู้มาสักประสงค์จะให้สักอยู่ภายในร่มผ้า ตำแหน่งที่นิยมการสักนั่นก็คือที่หลัง หน้าอก คอ ศีรษะ หรือว่าไหล่ และบางคนสักที่หัวเข่าของบุคคลในแวดวงการสักลายก็มี เนื่องจากวัตถุประสงค์ของการสักเพื่อผลทางไสยศาสตร์ จึงต้องสักโดยครูบาอาจารย์ที่มีวิชาอาคม โดยเฉพาะเท่านั้น ฆราวาสหรือบุคคลธรรมดาที่ไม่มีวิชาความรู้ทางด้านนี้จะไม่ได้รับการยอมรับจากครูบาอาจารย์ที่ได้รับการยอมรับนับถือจากบุคคลทั่วไป และความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ของการสักก็มักจะได้รับการทดสอบจนเห็นผลเป็นที่ล่ำลือมาแล้ว จากในอดีตที่การสักแทบจะสูญหายไป เนื่องจากกระแสวัตถุนิยมเข้ามาแทนที่ ทำให้ความต้องการทางด้านจิตใจของคนเปลี่ยนไป หันไปพึ่งพาทางวัตถุนิยม แต่ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อความรักชาติรักความเป็นไทยในสายเลือด ก็ย่อมไม่เจือจาง เมื่อมีบุคคลหลายๆคนได้พยายามปลุกกระแสการสักยันต์ขึ้นมาใหม่ เพื่ออนุรักษ์วิถีของไทยแต่ก่อน และดูเหมือนว่าจะได้รับความนิยมสนใจขึ้นมาเรื่อยๆ ทำให้เกิดการพัฒนารูปแบบของการสักยันต์ขึ้นมาใหม่ ที่มีลวดลายงดงามประณีตยิ่งขึ้น และวิธีการสักก็มีเครื่องมือที่สะอาดปลอดภัยและทันสมัย ทำให้วงการสักยันต์ได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง สำหรับคนที่ยังทำการสักแบบเดิมๆที่ยังขาดความสวยงามและเครื่องมือที่ไม่สะอาดเสี่ยงต่อการติดเชื้อก็จะถูกสังคมต่อต้านจนเลิกไปเองทำให้เกิดการยุคของการสักในรูปแบบใหม่ที่ว่าด้วยลวดลายสวยงามและเครื่องมือสะอาดและปลอดภัย ส่วนวิธีการสักด้วยน้ำมันแทนการสักด้วยน้ำหมึกเพื่อจะได้มองไม่เห็นลวดลายสำหรับบุคคลที่ต้องการเน้นความขลังความขลังของมนตราการสักมากกว่ารูปภาพก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเอาไว้รองรับสำหรับผู้ที่นิยมแบบเสือซ่อนเล็บหรือว่าคมในฝักซึ่งก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลยทีเดียว การสักยันต์แบบโบราณจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นก็คือการสักด้วยน้ำมันและการสักด้วยน้ำหมึกการสักด้วยน้ำมันส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันว่านหนึ่งร้อยแปดซึ่งมีผลด้านเมตตามหาเสน่ห์ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากในปัจจุบันเพราะไม่เห็นรอยสักเหมือนการสักแบบน้ำหมึกเพียงแค่ สองสาม วันรอยก็จะจางหายไปลวดลายที่นิยมที่เกี่ยวข้องกับเมตตาค้าขายและการเจรจานั่นก็เป็นรูปยันสาลิกายันจิ้งจกยันเมตตา การสักด้วยน้ำหมึกโดยการใช้เข็มเหล็กแหลมจุ่มหมึกสีดำผสมว่านร้อยแปดนำมาทิ้งลงบนเนื้อที่ต้องการสักยันต์ลงไปโดยอาจารย์จะเป็นผู้ร่างแบบใหม่ทุกลายทุกคนจะได้สักลายไม่ซ้ำกันเพราะเป็นการเขียนขึ้นแบบสดๆจากจินตนาการของอาจารย์เองไม่ได้ใช้แม่พิมพ์ใดๆศิษย์ทุกคนจะได้ลายสักไปจนเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นหนึ่งเดียวของตน